สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่มีชื่อว่าวันสงกรานต์ค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ค่ะเด็กๆฟังเพลงกันจบแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หน่วยวันสงกรานต์กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันค่ะ
เรามาเรียนรู้ประวัติและความเป็นมากันก่อนเลยค่ะ วันสงกรานต์หมายถึงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เดิมวันที่จะจัดสงกรานต์นี้จะมีการคำนวณทางดาราศาสตร์ค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะได้มีการกำหนดวันที่แน่นอนก็คือ วันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปีนั่นเองค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นพิธีสงกรานต์ค่ะ พิธีสงกรานต์นะคะจะเป็นพิธีกรรมที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว หรือชุมชนบ้านใกล้เรือนเคียง แต่ในปัจจุบันนะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงให้พิธีสงกรานต์นั้นเป็นเทศกาลสงกรานต์โดยได้ขยายออกไปสู่สังคมเป็นวงกว้างมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนทัศนคติตลอดจนความเชื่อแต่เดิมนะคะ และพิธีสงกรานต์จะใช้น้ำเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นองค์ประกอบหลักของพิธีค่ะต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมในวันสงกรานต์ค่ะ กิจกรรมแรกนั่นก็คือการตักบาตรทำบุญนะคะ นับว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง อีกทั้งยังเป็นการอุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ การส่งน้ำพระนะคะ เป็นการรดน้ำพระพุทธรูปที่บ้านแล้วก็ที่วัดค่ะ ซึ่งในบางพื้นที่นะคะ ก็จะมีการจัดให้ส่งน้ำพระสงฆ์เพิ่มเติมนั่นเองค่ะต่อไปนะคะนั่นก็คือการรดน้ำผู้ใหญ่ค่ะ คือการที่เรานะคะไปอวยพรผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือโดยการนำน้ำหอมเจือกับน้ำธรรมดาลดลงไปที่มือของผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งผู้ใหญ่ก็จะให้ศีลให้พรกับเด็กๆนั่นเองค่ะกิจกรรมต่อไปค่ะ การขนทรายเข้าวัดนะคะ ในทางภาคเหนือค่ะ จะนิยมขนทรายเข้าวัดให้มีโชคลาภเพื่อให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินทองก็จะไหลมาเทมา ดุจดั่งที่ขนทรายเข้าวัดนั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันสงกรานต์กันไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันคุณครูมีการ์ตูนสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ ไปชมการ์ตูนกันก่อนนะคะ
พี่นิววันนี้วันสงกรานต์แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันปะขอพ่อซื้อปืนฉีดน้ำให้หนูด้วยนะ
พี่ว่าซื้อขันกันดีกว่านะ ใช้สาดน้ำกันจะสนุกกว่าอีกอะ
คุยอะไรกันอยู่ลูก รีบไปขึ้นรถเร็ว เราจะได้ไปทำบุญที่วัดกัน
พ่อเก็บของเสร็จพอดี ไปรีบขึ้นรถ เดี๋ยวจะสาย
หนูขอไปใส่ขนมเองได้ไหมคะ
ไม่เอาอ่ะพี่ไปใส่เองดีกว่านะมาใส่ไม่ถึงหรอก
ก็หนูอยากใส่นี่
ไม่เอาพี่ไปใส่เอง
แล้วหนูจะใส่อ่ะ
พี่จะใส่
เอาไม่ต้องแย่งกันลูก เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ
พ่อฮะทำไมเราถึงต้องเอาทรายมาเองด้วยล่ะฮะ
นั่นน่ะสิคะหนูเห็นบางคนก็ไม่ได้เอาทรายมาแต่ไปตักทรายตรงนั้นแทน
ที่เรานำทรายมาเองเขาเรียกกันว่าขนทรายเข้าวัดจ้ะลูก เป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ คนไทยเราถือว่าการนำสิ่งของที่เป็นของวัดกลับไปบ้านมันเป็นบาป แม้สิ่งที่นำกลับไปเป็นเพียงเม็ดทรายที่ติดรองเท้าเราออกจากวัดก็ตาม ดังนั้นในเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี เราจะขนทรายกลับมาคืนที่วัด โดยนำมาก่อเป็นเจดีย์ทรายยังไงล่ะลูก
ใช่แล้วจ้าแต่ที่ลูกเห็นบางคนไม่ได้นำทรายมาเอง เป็นเพราะเขาอาจจะไม่สะดวก เลยมาใช้ทรายที่วัดเตรียมไว้ให้ แล้วมาทำบุญให้วัดแทนยังไงล่ะจ๊ะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วเรารีบก่อเจดีย์ทรายให้เสร็จแล้วจะได้ไปบ้านปู่กันนะจ๊ะ
ปู่ย่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปู่สวัสดีค่ะย่า
เออเออไหว้พระเถอะลูก มามาเข้ามาบ้านกันก่อน
มานั่งกินน้ำกินท่ากันก่อน นั่งรถกันมาตั้งไกลเนี่ยเหนื่อยกันแย่เลย
เอาอย่าเพิ่งเล่นน้ำกันลูก มารดน้ำขอพรปู่กับย่ากันก่อนเร็ว
อยู่เย็นเป็นสุข เรียนเก่งๆ เป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่ซนนะลูกนะ
โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน มีความสุขกันมากๆนะลูก
กิจกรรมต่างๆในวันสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม ขนทรายเข้าวัด รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ ล้วนเป็นสิ่งที่กระทำกันมาแต่โบราณ เราคนไทยมีหน้าที่สืบสานให้สิ่งเหล่านี้อยู่คู่กับประเทศไทยต่อไป ไม่ให้ลบเลือนไปกับกาลเวลาและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะหากเป็นเช่นนั้นแล้ว วันสงกรานต์ก็จะเป็นเพียงวันหนึ่งที่มีไว้เล่นสาดน้ำกันเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้เป็นวันที่บอกเล่าเรื่องราวและวิถีชีวิตความเป็น
ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้หน่วยวันสงกรานต์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน่วยนี้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่หน่วยหน้าบ๊ายบายค่ะ